สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ สาม ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับโดยเราเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหนึ่งกันก่อนเลยดีกว่านะครับในคืนนี้ก็เป็นนัดที่เจ็ดเวลา สิบเก้านาฬิกาลำพูนวอริเออร์จะพบกับเมืองทองยูไนเต็ดคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กนะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันบ้างนะครับในคืนนี้ก็เป็นนัดที่เจ็ดเวลาตีสองบอร์นมัธจะพบกับฟูแล่มคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่แปดเวลาตีสองโอซาซูน่าจะพบกับเกตาเฟ่คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หกเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเวโรนาจะพบกับซัสโซโลคู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ โปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่หกเวลาตีหนึ่งครึ่งฮอฟเฟนไฮม์จะพบกับ เอฟ ซีโคโลนคู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ตสาม โปรแกรมฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่เจ็ดเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าปารีส เอฟ ซี จะพบลอริยองคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่แปดเวลาตีหนึ่งเบรดาจะพบโกนิงเกน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่แปดเวลาตีสองสิบห้านาทีคาซาปีอาร์จะพบเอสโตลิน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่แปดเวลาเที่ยงคืนแทรบซอนสปอร์จะพบเคเซลิสปอร์และอันตันยาสปอร์จะพบลิเซสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่สิบเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าเกนจะพบชาเลลัว โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่เก้าเวลาตีสองเล็กแฮมจะพบกับเบอร์มิงแฮมคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่แปดเวลาตีหนึ่งครึ่งเซลตาเอฟซีจะพบกับเออีบา และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาสองของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่แปดเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีฟอร์ทูน่าเดรสดับจะพบเนินแบกและไอทัดบราชไวจะพบกับพาเดอร์บอลนะครับและนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับสวัสดีครับ